สวัสดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE ครับ
ครับ
เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะเป็น part ที่เรารีวิวเส้นตั้งแต่แม่ละมาดเลอตอแม่ตื่นนะครับ แล้วตอนนี้มาทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ช่วงแม่ตื่นไปอมก๋อยนะครับ แล้วก็
อมก่อย
ทำไมต้องอม
เออมันอมแล้วก็
เอ
ก่อย
อนะครับ แล้วเราก็จะไปทะลุ หนึ่งศูนย์แปด ในตำนานก็คือเส้นหลักนะครับ
ครับครับ
อ่าฮอดแม่สะเลียง
ครับ
อะไรแม่ลาน้อยแม่ลาใหญ่ไปนู่นนะครับจนถึง
ครับครับครับ
อ่าแม่ฮ่องสอนนะครับ จะไปเจอ หนึ่งศูนย์แปด แต่ละวันนี้เราจะรีวิว หนึ่งศูนย์เก้าเก้า นะครับ เป็นยังไงไปชมกันครับผม
ครับ สวัสดี The People ครับ เราจะพาทุกท่านไปรีวิวนะครับ จากมุมด้านซ้ายทลหนึ่งศูนย์ห้า จะไปตัดกับ หนึ่งศูนย์แปด ซึ่งเป็นเส้นทางเมนหลัก ไปแม่ฮ่องสอนครับ อ่า เราจะรีวิวเส้นนี้ครับ จากแม่ตื่นนะทลหนึ่งศูนย์เก้าเก้า ครับ แม่ตื่นไปที่อมก๋อยนะครับ ก็จะเป็นเส้นบางช่วงก็จะมีตัดลัดเลาะระหว่างเขตเชียงใหม่กับตากนะครับ แล้วก็ไป bye bye กันที่อมก๋อย ช่วงที่ peak ที่สุดก็คือช่วงยอดดอยระหว่างตากกับเชียงใหม่คนละฝั่งขวาตากซ้ายเชียงใหม่ครับผม ซึ่ง วิวที่สวยที่สุดของเส้นนี้ เส้นนี้นะครับ คือดอยมูเซอร์ครับ
ก็ถัดจากแม่น้ำแม่ตื่นไปก็จะเป็นดอยม่อนจอมซึ่งสวยมากนะครับสูงเลยล่ะ
อืม
บรรยากาศ ฝนตกไปแล้ว ดีมากนะครับ ไม่ได้ลึก
อารมณ์เหมือนตรงช่วงฮอดอ่ะเออจะออกหลวงอ่ะ
อ่าใช่ใช่ ไม่ได้ลึกไม่ได้อะไรแบบแม่น้ำกกหรือแม่น้ำอะไรนะ แต่มันกว้างตื้นนะครับ
ลำน้ำพองไหลนองลินหลัง
บรรยากาศดีวิ่งชมลำน้ำแม่ตื่นไปเรื่อยๆ
ครับ
อืม เส้นนี้ระวังมอเตอร์ไซค์นะครับ กลางถนนเลยสัญญาณน้อย ถนนที่นี่ก็มันแผบมันแผบเหมือนกัน
อืม
น่ากลัว น่ามามาแรงๆรถ
อืมล้างหน่อย
ล้างรถหน่อย
ขอแรงๆของแรง
ฟูลไทม์ก็จะสบายใจขึ้นหน่อยครับ แต่ไม่ใช่ว่ามันเป็นเทวดานะมันก็หลุดได้ครับ
ๆอืม
พึงระลึก แม่น้ำแม่ตื่นนี่ความพิเศษของเขาคือมันไม่ไม่ลึกมาก ไม่เชี่ยวมาก แล้วก็มีหาดทรายเยอะแยะมากมาย มันเป็นทรายนะครับ แม่น้ำจะค่อนข้างตื้นเขินอยู่ เดี๋ยวต่อไปก็จะมีซิกแซกซิกแซก ข้ามภูเขาอีกลูกหนึ่งเพื่อเข้าไปในเขต อมก๋อยนะครับ มาแล้วครับ The People
อืม มวนแล้วเนี่ย
มาเยอะๆหน่อย เพราะว่า
ล้างให้หน่อย
เออ เพราะว่า
ขี้คงขี้ควายจะได้ออกนะ
หม้อนงหม้อน้ำมีแต่เศษซากแมลง
เออ จัดไปแม่ได้ตามขอจริง
มาแบบว่ามืดฟ้ามัวดิน จัดให้ ตกอย่างนี้พอได้ครับ เพราะว่าไอ้เงาเงาสะท้อนมันยังไม่มาเท่าไหร่ แต่ก็ดูที่ยางท่านด้วยว่าริดน้ำไหมโอ้น้ำเริ่มแดงๆแล้วฮะ
เริ่มขุ่นๆละ
ขุ่นๆแล้ว ทรายเยอะแล้วน้ำตื้นเขินหน่อยไม่ตื่นเนาะ คันเร่งแต่พองามนะครับ ท่านไม่มีตัวตัด ถ้าคนมีตัวตัดก็ก็แล้วไปแต่ก็อย่าประมาทครับ
อืม อืม เดี๋ยวหมุนโอดื้อๆนะ
<laughs> หมุนมีตัวตอนก็ยังพอเอาคืนได้นะครับหมุนไม่มีตัวตอนก็มันกลับหัวกลับหางอะ
เออเราไม่มีอะไรเลยเออ
แล้วคัน
แล้วถ้ารถสวนมาพอดีเอ้ย
<laughs> ส่วนใหญ่มันจะชอบเป็นอย่างนั้นด้วยนะ อ่านี่ครับ
ตอนนี้มันรถอีหยังล่ะเนี่ย
โอ้รถ
เขาสร้างทาง
ทิ้ง ทิ้งเลยป่ะเนี่ย น่าจะใช่
ก็ไม่น่าจะทิ้งนะ
<laughs>
น่าจะหลายตังค์อยู่
ของผู้รับเหมา ถนนสวยครับทำเขาเรียกอะไรนะปูพื้นใหม่เลย ซ่อมสร้างใหม่ เออ
โอ้ คือนั้นนอนเอาก่อย
อืมข้างบนนี้ก็สูงอยู่เหมือนกันนะครับ
ดูแผนที่เลย
อืม ยึกยือยึกยือครับ
เลยสวนสนบ่อแก้วมาก่อน
อ่าใช่ครับ ก็จะอยู่ด้านซ้าย
เมื่อกี้ไม่สิหนึ่งศูนย์แปดศูนย์หนึ่งศูนย์แปดแปด เราไปเปลี่ยนเป็นหนึ่งสองหกสามที่แม่นาจรหนึ่งศูนย์แปดแปด
อ๋อ โอเค หนึ่งศูนย์แปดแปดนี่เป็นหนึ่งศูนย์แปดศูนย์
เออถ้าแปดศูนย์แปดหนึ่งจะเป็นน่าน
เป็นน่าน ศูนย์แปดแปดแม่แจ่ม แล้วก็จะไปอะไรนะไป
เป็นหนึ่งสองหกสามช่วงหลังเลยแม่นาจรที่ไปเอาหุ่นยนต์เป็นหนึ่งสองหกสาม
อ่าสองหกสาม ใช่สอง
เผลอไม่ได้เลย ทางภูเขาก็คือทางภูเขาอะนะ
<laughs> ใช่ อันนี้ยังดีนะมี slope นิดๆพอไว้ใจได้
เออเออเออพอไว้โอบรับอยู่
เออ
พอให้โอบทะเลไว้ด้วยไอรักอยู่
เล็กๆน้อยๆ เป็นถนนเจนสองแล้ว กว่าจะเป็นมาตรฐานก็น่าจะเจนสิบ
โอ้โห
ซ่อมสร้างครั้งที่สิบ
โอ้ ชื่อหนังเรื่องหนึ่งอย่างสงครามอเมริกาผ่ารัสเซียเลยดูแล้วโคตรฮาเลย <laughs> เอาอย่างเงี้ยมึงดูดิ ถึงขั้นในเรื่องกูดูเรื่องนี้สนุกด้วยจับประธานาธิบดีตัวประกันอเมริกาพระเอกบุกไปช่วยประธานาธิบดีรัสเซียเนี่ยเออ
โอ้โห
อันนี้สงครามติดถล่ม
ช่วง สงครามดินถล่ม
ผ่าหนึ่งศูนย์เก้าเก้า โอ้ดูในแผนที่เห็นยึกยือแต่ไม่คิดว่าเอาเข้าจริงก็พอตัวเหมือนกัน
พอตัวเลย
มีความรู้สึกบางทีมันหน่วงแบบแปลกๆคันนี้
คันหน้า
อืม
เหมือนเร่งไม่ขึ้น
อืมต้องหาอีกเหอะดูท่าเนี่ย
เหมือนแรงตก
อ่าแรงตกผิดวิสัยจีดี
แล้วก็ต้อง คือ ใช้เกียร์สูงมันไม่ขึ้นมันชันตัวเองคงขี้เกียจ
เออ เออใช่ใช่คงแนวใช่เชขี้เกียจเชนเกียร์
เลยเกียจลงเกียร์ อ่า
โอ้ซ้ายมือสวย เขากี่ลูกแล้วนะ โอ้ยมันโค้งโค้งต่างๆโอ้
เขาเข้าโค้งไม่คล่อมเลยนะสมเป็นเจ้าถิ่น
ยอด ยอด
ไก่ป่าไก่ป่า ไก่ป่ามันอยู่อะไรในถนนเนี่ยที่บอกไก่ป่าคือไก่ป่าจริงๆนะครับเพราะว่าตรงนี้ไม่มีหมู่บ้านคนนะ แล้วไซส์มันคือไก่ป่า เห็นมุมนี้นึกถึงไอ้นี่ไหม
ไอ้
ไอ้
เวียงแหง
กัลยาณิวัฒนาลงมาไอ้เนี่ย
เออกับเมือง
สเมิง
แล้วก็เส้นสามแยกแม่จานเชียงดาวไปเวียงแหง
ใช่ใช่ใช่
ช่วงจะเป็นอย่างนี้ ช่วงแถวแถวบ้านเราบูอ่ะ
เราบู
โอ้ยไม่หมูจริงๆอยู่ภาคเหนือเนี่ยต้องพ้องทางภูเขานะ
เอาไปเอามามัน อืม
มัน ยังไงก็หลีกไม่พ้นพื้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นภูเขาเนาะ ให้ทำไง ขึ้นเนียนๆเลยอะดูเลย
เป้าครับผมว่าไม่แพ้เวียงแหงเอาไปเอามาระยะทางมันดูไกลกว่าเวียงแหง
เออ
เออมันเลยโหด คู่คู่สูสีเวียงแหงนะ
ไม่เบา
วันมูเซอร์
เลยโอ้ยเป็นสันเขาเลย โอ้สันสัน
สูงระดับเมฆเลยนะเนี่ย หน่วยพิทักษ์ป่าอมก๋อย ของกรมป่าไม้ครับ อืมครอบครัวไปตั้งอะไรตรงนี้สักแต่ว่าตั้งเหรอ
นี่ทำไมเขาไม่ตั้งกลางอ่ะ
งงเหมือนกัน อะไรวะเนี่ย
เออเออ น่าจะมีคนในนี่มากกว่าน่ะ
อืม
เขามีเชือกอยู่เหมือนกำลังจะตีเส้นน่ะ
อืม
สุดยอดครับ
อืม
สุดยอดเส้นหนึ่งเลย
อืมโอ้โห โอ้โมเมนต์โค้งแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่มีเตือนเลยนะ
โอ้สุดยอด
แต่ดีหน่อยถนนทำดีแล้ว ถ้าเป็นช่วงถนนไม่ดีนี่ โอ้ยท้องไส้ปั่นป่วน
บันเทิงบันเทิงบันเทิง
เข้าอมก๋อยแล้วนะ
นี่ไง
ดูดิ โอ้โห
โอ้โค้ง โอ้
เกินไป
โอ้
<laughs> ไม่มีเตือนเลย คงอันตรายอันตราย หรือว่าอยู่ระหว่างก่อสร้างอยู่
ตัวใครตัวมัน
อืม เยลลี่
ดูซึมๆเนาะ
<laughs>
ดูไม่ค่อยแบบ
ตำบลยางเปียง
อันนั้นเปียงหลวง
อำเภอ อมก๋อย จังหวัด
อย่างเปียงนี่ก็จอดทิ้งกันนี่
เชียงใหม่
โอ้ มีแต่รถปูนจอดทิ้ง
สุด
ทางเก่าละ อ๋อทางเก่าไปเลยทางแตกละ
อืมเส้นเก่าน่าจะเละแหละดู
แต่ไม่อะไรมันแบบโอ้โห
อืม
แล้วลองนึกภาพหน้าฝนจัดๆหน้าพายุเข้า
อืม
เอาง่ายๆคนเจ็บป่วยนะแล้วต้อง refer อะ โอ้ย ไม่จืดซึ่งหนีไม่ได้ชีวิตคนเนาะ
<laughs> ใช่ใช่
มึงต้องขับรถ ambulance น่ะ
นี่แหละสภาพถนนเก่า เละ
โอ้ อ๋อ
เอายังดีที่ว่า
เอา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 สอง แอลหรือสาม
เจอ
แอล แล้วเนี่ย
เจอถนนที่เขายัง
อ่า
ทำแล้ว อันนี้เส้นถนนเก่า สภาพถนนเก่าเป็นอย่างนี้ จุดบนดอยพีคๆทำถนนเสร็จแล้ว
เออ
ก่อนท่วมต้องไปหาน้าเหยแล้วเนี่ย ลงเขามาเลยฮะ อมก๋อยแล้วครับ
อย่างครกอย่างเปียง
อืม
โอ้ถนนเดิมก็เละแล้วครับ
เละทางนี้เราทำเวลาไม่ได้ขนาดนี้
อืม โอ้ตายสภาพถ้าเป็น เอส ที เอ ที จะเป๋แบบเนี้ยจะรู้สึกเปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวาแต่อันนี้กลายเป็นนิ่งเลย
ใช่ อ่า ใช่
เพราะมันไม่มีตัวไปบดอยู่ในร่องนะ
ใช่ คอยสปริงด้วย
ตะกุยทิ้งเลย
นี
อ่ะคอย่สปริงอะไรเหรอ ไอ้รถตลอด
อย่างนี้นะ โอ้ยแล้วชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่
เหนื่อยสิครับ
ดูอ่าลาดยางเหลือบางๆบางๆเลยนะ
คือรถเก๋งล่ำนะแก
อ่า
รถพวกต่ำมีสเกิร์ตหน่อยโอ้
โอ้ยโอ้ย
ย แต่แต่พอเป็นอย่างเงี้ยรู้สึกเอ้ย
ขับสบาย
เอาเทียบกับเอ ที ตู้ตัวเองเลยนะขับสบายกว่าถ้าเจอถนนอย่างนี้ก็ยิ้ม
ใช่เออ ได้อะฟอ
asphalt asphalt
โฟ
asphalt
นี่อัดแล้วนี่ เหลือแค่วาง
อืม
อย่างนี้ก็รูดมัน ฝนมาหน่อยๆนี่ความจริงคือตรงนี้
ว้ายตาย
ถนน
โอ้
ยังไม่
แต่พอเป็นถังมึงสบายยิ้มเลยโอ้
อืม
มัน
เออ
โหดว่ะโหดมาก
มีแต่มาม่าเดี๋ยวพอ
เออหิวน้ำกันไปหมดแล้ว
มัน
เอ้ยมันโหดจริงๆแบบ
มันมันไม่ใช่ว่าอดองอดออมเลยมันไม่มีอะไรจะให้กิน <laughs> แต่ดีนะเตรียมมาม่าเตรียมโจ๊กมากัน
เออถูกนะ เออก็ยิงดีมันก็
ก็ ไม่เราออกดูเส้นทางแล้วไงมัน
เออมันพึ่งไม่ได้มันต้องพึ่งตัวเอง
ออฟโรดมันต้องมีพวกนี้อยู่แล้ว
เออ
เพราะว่าไม่รู้จะต้องกินข้าวลิงหรือคันไหนจะเป็นอะไรยังไง
เออ
เมื่อก่อนเราออนรถเราไม่ได้เตรียมอะไรอ่ะอย่างน้อยก็มีน้ำเปล่า
เออ
หน้ามากางเต็นท์มากๆไอ้ตรงเนินตรงนั้นอ่ะตรงที่เขาทั้ง
โอ้ อืม
สถูปสร้างเจดีย์อ่ะโอ้ยวิวพานอ
อ่า ยอด
ยังมีดอยสักพันหกพันเจ็ดอีกเหรอ
เนี่ย เอ อ
เออ
อุ้ยแล้วนั่นดอยอะไรอีกอะไร
ออกซ้ายเหรอโอเส้นหลักเอาตามเมนเป็นหลักนะครับอันนี้อ่างเก็บน้ำเลย
อืม ไม่รู้เว้ย
ชวนคุยกลางโค้งอย่างนี้ <laughs> อ้าวเขตอำเภออมก๋อยแล้วครับ
ฟังฟัง ฟัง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  ต้อนรับโดยพระพิรุณ
เออเออครับ
แล้วนั่นดอยอะไรอีกล่ะ
อย่ายกอย่ายก
กูคาตรงนี้
เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้
โอ้
ย
ยยังหนอ
คาตะมองตะมองเนี่ยแล้วนั่นดอยอะไรอีก
ฝนใหม่นะครับอย่าเพิ่งใจร้อนรอ
เออ
ยางมันปรับ
เออ
สภาพผิวก่อน
เออ
ครับฝนต้อนรับ
แล้วแล้วนั่นดอยอะไรอีก
สวัสดีอมก๋อย
โอ้
มันข้ามเกิน
โอ้ อืม
ตอนนี้เรียกบ้านอมก๋อยแล้วนะครับมันจะไม่มีที่พักมันไม่มีตลาดหรูๆไม่มีรีสอร์ทหรูๆอย่างที่คุณคิดนะ
อืม อืม
ก็หาที่ลานกางเต็นท์หรืออที่พักถ้ามีอะไรตรงไหนก็ให้พักไปเถอะแต่ถามว่ามีที่พักมี
อืม อืม
รีสอร์ทไหมก็พอมีนะครับถนน
อืมอืมอืม
ก็สภาพนี้นะ
อืม
เออ ถนนในซอย
อืม
ก็พอได้อยู่ครับ โอ้รถจอด
อืมอืม
ข้างทาง
อืมอืม
เออเออ ประมาณนี้
โอ้อำเภอเล็กมาก
เนี่ยตัวอำเภอเล็ก เดี๋ยวอันนี้ไม่ขึ้นเข้าโซนหมอเดี๋ยวมันจะมีเข้ามาอีก
นั่นไงยางอะไรป้ายอ่ะ
เอ
เอ้ย
อลิงหลง
ลิงลง
เดี๋ยวมีซ้ายโซนถนนเส้นหลักนี่น่าจะเจริญกว่า
เหมือนจะเป็นแยกเราต้องขวาแหละแยกข้างหน้านะ
ซ้ายซ้าย
เอาซ้ายเหรอ
เออ
ซ้ายเหรอวะ
โอ้ขวาขวา
ขวานะถ้าเรากลับเชียงใหม่ขวา
โอเคใช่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  ไม่ไม่ซ้ายนี่คือตัวเมืองเราต้องขวา
เออใช่ใช่ใช่
โซนโซนโซนเจริญที่รีสงรีสอร์ทไปทางซ้ายนี่นะ
โอเค อืม
อ่า นี่มันจะมีป้ายบอกเลยครับชุมชนวิวทัศนาสี่แยกหอมด่วน
แยกหอมด่วน
อ่า ครับผมเอเวอร์
สมีแล้วอำเภอ
ที่ว่าการอำเภออยู่นี่เด้อ
ครับ
อ่าเลี้ยวซ้ายเด้อ
โอ้
เออเจริญเยอะนี่โรงพยาบาลอยู่นี่นะหมอ
เหาะเหาะเหาะ เออเห็นแล้วเหาะมาไวเหาะมาไวโพโอ้
เผื่อมาเป็นผอโรงพยาบาล เนี่ยมันจะมีปั๊มเอาไม่ใช่พีทีปั๊มหลอด
มีแต่ปั๊มหลอด อ่าไม่มีปตทนะ
เออ
เพราะตอนนี้มันเพิงอ่ะ
เออเอาได้ได้
กาแฟเหรอวะ อะไรวะ
Good morning ไปข้างหน้าเผื่อมีวิวที่สวยกว่าอันนี้นี่ก็นี่เป็นหอห้องพักนะ
อืม
ถ้าจะพักรีสอร์ทเราอยู่แล้วก็
อ๋อ
แนะนำเข้ามาพักนี่แหละ
อ๋อบ้านสวนธนารัตน์
ใช่ แต่อันนี้มันจะแพงไปหน่อยนะแต่ก็น่าจะนี่เพิ่งเพิ่งไม่ไม่เคยเห็น
โอ้มัน เฮ้ยมันมันเป็นกระต๊อบดูน่านอนดิ
ใช่ใช่
เฉลิมพันธ์
อ่าอันนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งมาเฮ้ยสี่ร้อย
อ๋อ สี่ร้อยเอง
เฮ้ยครับผมเราก็พาทุกท่านมาจากแม่ตื่นถึงอมก๋อยตอนแรก
ถึงอมก๋อย
ก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนั้นถ้าเอาจริงๆผมก็เคยไป อ่าเส้นนี้นะครับจากอมก๋อยแม่ตื่นนะผมเนี่ยคือครั้งแรกเลยนะ นะครับแต่ส่วนส่วนระหว่างอ่าอมก๋อย เข้าไปที่หนึ่งศูนย์แปดน่ะพอได้พอจะจำเขาคาวเขาลางได้
ขาวขาว โอ้
<laughs> คร่าวๆได้คือเส้นทางผมก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนั้น
สุด
<laughs> เอาเป็นว่ามันหนักกว่าเวียงแหงนะครับถือว่าสุดๆเหมือนกันโอ้แล้ววิ่งบนสันเขา
สุด
ร่วม ยี่สิบห้า กิโลเมตรไอ้ช่วงที่บนแบบ ปลายมีดนะครับแล้วก็ช่วงที่ขึ้นพีคๆก็ ร่วม ยี่สิบ โลเอาง่ายๆว่า สี่สิบ
นะ
กว่ากิโลเนี่ย โคตรเหนื่อยอ่ะจนต้องอ่อยปากว่าโหมันยังมีอีกลูกเหรอต้องต้องเสียงแบบถอนหายใจแบบ
เออ เออ ตอนนั้นอะไรอีอะไรบอกโอ้
ลืมตัว
ลอยอะไรอีกเหรอโอ้
<laughs> กำลังเพิงนะครับน่าจะได้ไอเดียครับ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ บ๊ายบาย